งูเสือ หรือว่าเสืองู คืองูเสือหรือเสืองูอ่ะ เขินอีกดูดิแซวนิดแซวหน่อยทำเขิน ของเราตรงไหนอ่ะ ก็ทำไมงูเยอะจังอ่ะ อ๋ออันนี้มันงานไอเหลือมอ๋อเออเข้าใจแล้วโอ้
เออก็สวัสดีครับผมก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับคลิปนี้ก็ผมจะพาไปดูงานประกวดรอยสักของปีนี้นะครับเป็นงานประกวดรอยสักครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของปีเพราะว่าติดโควิดไม่มีใครจัดครับก็มีที่นี่ที่เดียวนะฮะก็อัดอั้นกันมานานไม่มีการประกวดใดๆเลย อันนี้เป็นงานไอเหลือมครับนี่ป้ายงานจะเป็นแบบนี้ เมื่อจัดเมื่อวันเสาร์ที่สิบเอ็ดธันวาหกสี่นะครับงานนี้ ก็อันนี้ผมจะหยิบยกประเภทประเภทหนึ่งนะครับเป็นประเภท New School นะครับ ของ ช่างสักมือใหม่ครับช่างสักมือใหม่หมายถึงช่างสักที่ประกวดแล้วยังไม่เคยได้รางวัลนะครับแล้วก็มาประกวดมาแข่งกัน จะไม่ใช่ช่างที่เก่งๆนะครับอ่าจะเป็นช่างมือใหม่มาประกวดคนประกวดจะมียี่สิบแปดท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาดู เอ่อประเภท New School ตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยนะครับ อ่ะมาดูเบอร์หนึ่งอยู่ทางนี้ อ่าขอดูหน่อยครับ เป็นรูปอะไรเนี่ยกระปะ
เต่าแล้วก็ปลาครับ
อ๋อไม่ใช่กระปะ เอ้ามองไม่กระปะเชย
กระปะกระปะพี่กระปะกระปะ
อ๋อเป็นเตาแล้วไม่ใช่กระปะ
เต่ากระเต่า
โอเคครับเบอร์หนึ่ง ขอโทษทีขอโทษทีตาลายแล้ว อ่ะขอดูเบอร์สองนะ อันนี้หนังเรื่องอะไรเนี่ย แจ็คสเปโร่ ดาร์ธมอร์ไอตากล้องมึงก็มั่ว ไหนเบอร์สาม เบอร์สามดราก้อนบอลเหรอ จะจะรีบไปไหนแล้วยังดูไม่ทันเสร็จเลยเออ อ่าเสร็จแล้วไป เอาดูเบอร์สี่หน่อย เป็นรูปอะไรเนี่ยนกเหรอ อีกา กาพญายมเหรอหรือว่าพญาอะไร กาคาพริก ไอ้ตากล้องเรื่องมันต้นติ่งอยู่แล้วเนี่ย เบอร์ห้าเบอร์ห้าอย่างนี้ไปย้อนแสง อันนี้อะไรนารูโตะ
อิทาจิ
อูจิฮะอูจิฮะอิทาจิ
ใครนะ
อูจิฮะอิทาจิครับ
อ่ะอีกรอบมั้ง
อูจิฮะอิทาจิ
อ๋อชื่อสั้นมีชื่อสั้นไหม
อิทาจิฮะ
อ๋อก็ทีหลังก็พูดแค่อีทาจิก็พอแล้ว
วีก็ได้
โอ้โห พูดซะยาว <laughs> อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์หกเนาะ
อันนี้เรื่องอะไร
เรื่องอะไร เอ้า เรื่องของช่าง เออเออเออได้ได้ได้เออมุกนี้ได้ปะ ไหนของเราอะ
นี่ปลาอ๋อ
ไดโนเสาร์เหรอ ทีเล็ก ทีเล็กหรือว่า เล็กไหม ไม่เล็กนี่นะ <laughs> อุ้ยขอโทษทีครับ เบอร์แปดกับเบอร์เก้าคู่เลยเหรอ มาริโอ ไหนขอดูเลขเก้าหน่อยเลขแปดมาริโอเลขเก้าก็ อืมเลขเก้าสวยเดียว ขอดูเบอร์สิบหน่อยครับ งู งูอะไร
งูอะไรอ่ะเลี้ยงกล้อง
เพิ่งสักอ๋อลอกแล้ว อ๋อเพิ่งสักอันเนี้ยทำไมเนียนจัง เหมือนเออเหมือนงานลอกแล้วเลย
ใช่
อันนี้เบอร์อะไรครับเนี่ย สิบเอ็ดอ่ะข้างหลังขา อืม โอเคครับขอดูเบอร์สิบสองหน่อยฮะ อืม อะไร <laughs> ยิ้มอะไรวะ อันนี้มันคืองู
งูเสือ
งูเสือ หรือว่าเสืองู คืองูเสือหรือเสืองูอ่ะ เขินอีกดูดิแซวนิดแซวหน่อยทำเขิน ของเราตรงไหนอ่ะ
อันนี้ก็งู
ก็ทำไมงูเยอะจังอ่ะ อ๋ออันนี้มันงานไอเหลือมอ๋อเออเข้าใจละเออ เอาแล้วมีรองเท้ามาทำไมอ่ะ อ๋อแบบเหมือนงูอยู่ในรองเท้าอย่างเงี้ยเหรอเวลาจะเหมือนแบบ ตอนเด็กๆเราเคยใส่รองเท้าแล้วมีงูพุ่งออกมาเงี้ยเหรอ หรือว่าช่างสักอะไรก็เรื่องของเขา สิบสี่ขอดูหน่อยครับสิบสี่ สิบสี่เป็นรูปอะไรครับเนี่ย
ก็ได้ครับ
รูปอะไรนะ
ก็ได้
กระต่ายสีชมพูเหรอ
ใช่
เพื่อนล้อตายเพื่อนเห็นเนี่ย สักกระต่ายสีชมพูเหรอเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> ล้อเล่นนะ ต่อไปเดี๋ยวเบอร์สิบห้านะครับ สิบห้าเป็นรูปอะไรครับเนี่ย
นี่สตีฟจ็อบอะไรครับ
สตีฟจ็อบส์เหรอ <laughs> มั่วไอ้ตากล้องมั่วตลอดเลย สวยสวยครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูเบอร์สิบหกหน่อยครับ อันนี้เหรอวันพีซเหรอ
นารูโตะครับ
อ๋อนารูโตะ โอ้โห อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยใครเนี่ย
อิทาจิครับ
อิทาจิอ่ะแล้วเนี่ย
จิระยะครับ
ใครนะ
จิระยะ
จิระยะ เลขตัวไง
อันนี้แก ชิซุยครับ
ชิซุยอ่ะ อืม สวยสวยสวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้หน่อย
สิบห้าป่ะ สิบห้าเตรียมเลยกดซับใน YouTube ด้วยนะ
แล้วก็อันนี้เบอร์อะไรอ่ะ
สิบเจ็ด
อันนี้คือแต่งเกงอะไรวะเนี่ย
อ๋อตอนแรกผมจะใส่กางเกงในตัวเดียวก็เกรงใจนะพี่
โกนด้วย เกรงใจนี่มึงเกรงใจแล้วเหรอเนี่ย <laughs> บ็อกเซอร์ก็ได้โอ้โห
ไม่ใช่บอกเซอร์
เอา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  อันนี้เบอร์อะไรครับ สิบแปดมาริโอครับ หรือสามตัวเลย เห็ดเห็ดไม่เกี่ยว อ๋อ ของเราก็สิบเก้าเนาะ ของเราเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์ยี่สิบ
แล้วเบอร์ยี่สิบอ่ะ อ้าวเฮ้แล้วก็ไม่บอก อ๋อมีงูมีงูโผล่ขึ้นมาด้วย งูกำลังกินอะไรอ่ะกำลังกัดอะไรเนี่ย <laughs> เอาไว้เอาไว้ให้สาวถามนะ <laughs> อันนี้หือนี่โคตรสวยแล้วว่ะ ว้าว หืออันนี้สวยว่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นมังกรหน้าแมวป่ะ
มังกรหน้าแมว มึงก็มั่ว <laughs> โอ้ ไหนขอดูหน่อยครับยี่สิบสองเวนอม เพิ่งสักเสร็จเมื่อคืน ตีสอง ครับผมครับยี่สิบสาม อันนี้คือใครอ่ะ คนแค่อ่ะ เรื่อง ไททานิก อ๋อสเมิร์ฟยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ถ้าขาขาวนี่สวยกว่านี้เยอะเลยเนี่ย แต่มึงสักเสร็จเมื่อวาน แม่งสวยเนี่ยยี่สิบสี่ ขอดูยี่สิบห้าหน่อยครับ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ งานนี้ต้องเน้นๆหน่อย
ช่างอยู่ไหนช่างอ่ะ เอาเอาไหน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 บอกรายละเอียด
ครับ
มายืนคุมหึงเหรอ
เปล่าพี่เปล่าเปล่าน้องน้อง
หวงเหรอ อ๋อน้องเหรอไหนบอกรายละเอียดสิเขินอะไรเล่า มันคือภาพอะไร
มันคือภาพงูพี่
ภาพงูอะไรต่อ
พันแอปเปิล
แอปเปิลอีก
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีมีดพี่
มีมีดอีก
ใช่ครับ
มีอะไร
ครั้งแรกพี่ครั้งแรก
ประกวดครั้งแรก
ประกวดครั้งแรกตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม เอออย่างนี้ติดแล้วเอาที่หนึ่งไปเลย
จริงวะเนี่ย
กรรมการให้ที่หนึ่งเลย
ผมไม่ได้ผมไปเอาที่ร้านพี่
เดี๋ยวเอาเสื้อไปตัวนึง
พี่พูดแล้วนะ
เออเอาให้ให้คะแนนความตั้งใจ
โอเค
อ่ะยี่สิบหกยี่สิบหก เย็นยี่สิบเจ็ดเอ้า วันนี้งานลอกแล้วใช่ไหมฮะ งูเกงกอง ไม่ใช่งูเกงกอง อ๋อที่มองมองและแข็งอะนะใช่ไหม มองและแข็งใช่ไหม <laughs> ก็แข็งเป็นหินพอมองแล้วมันต้องแข็งไง <laughs> อ่ะขอดูยี่ยี่สิบเจ็ดครับ ย้อนแสงเข้าทางนี้หน่อยย้อนแสงขยับมานี่หน่อยครับ โอเค อืมสวยดิ เคยมีใครมองและแข็งหรือเอ้ยเอ้ยเคยมีใครมองและเป็นหินบ้างไหม
ก็มีอยู่แค่คนเดียวพี่
<laughs> อันนี้ยี่แปดเบอร์สุดท้ายเหรอใช่ไหมฮะ
อันนี้ลายอะไร
ตัวหัวใจค่ะ
หัวใจสี่ห้อง
อ๋อเพิ่งเพิ่งสักเมื่อวาน
ไปรูปผมทำไม
อ๋อสักนานแล้วค่ะ
อ๋อสักนานแล้วอ้าวทำไมมันเหมือนอ๋อ ไม่ใช่พอพอพอจับจับแล้วมันไอ้นี่ไงมันมันเหมือนมันเพิ่งสักเสร็จ โอเคครับ ก็ทั้งหมดมีทั้งหมดยี่สิบแปดเบอร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอมารอลุ้นกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม สามรางวัลแล้วจะมีช่างเจสตันเนอร์ให้รางวัลพิเศษด้วยนะครับสำหรับคนได้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครได้ที่หนึ่งครับผม
New School นะฮะเงี่ยหูฟังเลยนะครับ รางวัลที่ สามจุดสอง นะฮะ สามจุดสอง ได้แก่คุณยศกรครับหมายเลขสิบห้าครับ สามจุดสอง ครับ รางวัลที่ สามจุดสอง นะครับ กล้องใครกล้องมันนะฮะรางวัลต่อไปครับ สามจุดหนึ่ง คุณนราทิพย์ครับเบอร์หนึ่งครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
บนเวทีได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
อันดับต่อไปครับรางวัลที่สามนะครับ New School นะฮะ ได้แก่ หมายเลขสิบเจ็ดครับพีพีอิงฮะ เชิญบนเวทีเลยนะครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ลำดับที่สองนะฮะได้แก่ ช่างต่อครับ เบอร์หกครับช่างต่อเบอร์หกครับ ขึ้นมารับรางวัลได้เลย อันนี้ให้เป็นบุญฝากนะ นะฮะช่างต่อนะครับ อ่าโอ้สวยงามครับ และรางวัลสุดท้ายครับอันดับหนึ่งครับนิวสคูล ได้แก่ ช่างหนุ่มครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ขึ้นรับรางวัลได้เลยนะครับ อ่ามาแล้วโอ้ โหสวยงามจ้ามาแล้วโอ้ โหสวยงามจังหวะมากเลย
แจ่มว้าว
ชอบมากเลยมีมิติลึกลับมาก
อ่าก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ตุ้ยนะครับอาจารย์ตุ้ยโอเคโอเค
ครับเมืองกาญ ปีหน้าครั้งที่เจ็ดนะครับ เจอกัน
ปีหน้าครั้งที่เจ็ด
ปีหน้ามีครั้งที่เจ็ดอันนี้คือเป็นครั้งที่หก
วันไหนพี่วันไหน
เดือนธันวาครั้งที่เจ็ดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะคอนเซปต์อะไรอะไรดี ก็เป็นรูปสัตว์แหละครับ
ก็ที่เมืองกาญเหมือนเดิมนะพี่ครับ
ที่เมืองกาญเหมือนเดิมที่เมืองกาญเหมือนเดิมครั้งที่เจ็ดเดือนธันวาเร็วๆนี้วันที่ห้ามีนางานเสือดำ
ห้ามีนาชัวร์ๆ
ปีหก ปีหน้าชัวร์ๆคมชัดห้ามีนาเสือดำ
ครับใครที่อยากจะติดต่ออยากจะมาลงประกวดสามารถติดต่อได้ที่ เฟสบุค นี้นะครับ เฟสบุค ของอาจารย์ตุ้ยนะครับ อ่าครับผม
มีอะไรก็คุยกับ พี่ก๊อตหลาลีก่อนได้
ครับ
แล้วส่งข่าว
โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับสวัสดีครับ